ครับ สวัสดีครับโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MAZDA CX30 กันนี้นะครับเรามาดูอุปกรณ์นะครับที่วันนี้เราได้ทำการออกแบบนะครับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับและต่อมานะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง center ติดตั้งที่ตำแหน่งนะครับอยู่บน dashboard นะครับเพื่อมาเสริมนะครับให้มิติและเวทีเสียงได้กว้างขึ้นนะครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้า นะครับลำโพง coax ชุดหลัง นะครับและนอกจากนั้นครับวันนี้นะครับประเด็นสำคัญนะครับเรายังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับของ Calibrate รุ่น SQ 500นะครับซึ่งให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับมาติดตั้งในระบบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวลำโพง รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับในรถ MAZDA CX30 นี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูมาแล้วครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับสำหรับเจ้าตัว MAZDA CX30 นะครับถือว่าโครงสร้างนะครับออกแบบมาได้ดีมากนะครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับตัวนี้เป็นลำโพงที่มากับเจ้าตัว MAZDA CX30 นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 3 นิ้ว เดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไป ซึ่งมีไซส์ขนาด 4 นิ้ว พร้อมกับทำการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ในรถ MAZDA CX30 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับซึ่งติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับในรถ MAZDA CX30 เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว splitter ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว splitter เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูงานเบื้องหลังนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว splitter ครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัว splitter เราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้พวกปืนกาวร้อนอะไรที่มีความร้อนจะส่งผลต่อเจ้าตัว splitter ครับเนี่ยฮะหลังจากที่เรายึดเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้นำวัสดุทับเสียงมาทำการติดตั้งเข้าไปครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบเข้าไป และเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับวันนี้เราได้เลือกใช้ลำโพงเป็นลำโพง coax นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 4 นิ้วนะครับมาทำการติดตั้งในรถ MAZDA CX30 คันนี้นะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูนี้ออกมาแล้วครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับรวมทั้งตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับอันนี้ลำโพงที่มากับเจ้าตัว Mazda CX30 นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 3 นิ้ว นะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง เป็นลำโพง coax ชุดใหม่เข้าไปนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 4 นิ้วนะครับให้ได้มิติและเวทีเสียงที่กว้างกว่านะครับหลังจากที่เราทำการถอดน็อตจุดยึดทั้งหมดนะครับ3ตัว 4 ตัวมาแล้วครับเราก็ทำการถอดออกมานะฮะเราก็จะเห็นโครงสร้างนะครับของเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 3 นิ้วเนี่ยฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบสร้างเจ้าตัว spacer นี้ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mazda CX30 โดยเฉพาะ นะครับพร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax นะครับในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือขั้นตอนเทคนิคนะครับในการออกแบบนะครับเห็นไหมครับเรามีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mazda CX30 นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง coax นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 4 นิ้ว พร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อง่ายต่อการ service อุปกรณ์ต่างๆ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์พร้อมกับทำการยึดแน่นหนาครับยึดแน่นหนานะฮะเวลารถมีการเคลื่อนตัวพวกนี้มันไม่เกิดการสั่นคลอน และดูมาตรฐานในการไวสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Mazda CX30 นะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยครับเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่นะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ซับของยี่ห้อ Calibrate นะครับรุ่น SQ 500นะครับตัวนี้นะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับมีความพอดีนะครับสำหรับรถ Mazda CX30 แล้วดูครับการติดตั้งนะครับมีความลงตัวแน่นหนาและดูมาตรฐานในการวายสาย เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและพลังเบสกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Mazda CX30 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับใน system นะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับซึ่งเจ้าตัว Mazda CX30 นะครับจะมีเจ้าตัว Power Amp นะครับมาให้นะครับสัญญาณโดน cut off มานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็นำสัญญาณนะครับมาทำการ mix ที่เจ้าตัว processor ใหม่แล้วก็มาทำการ cut off นะครับให้การทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับ low mid high นะครับทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องพร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับโดยใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับมาทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับมีความแม่นยำนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง center กับลำโพง midrange ชุดหน้านะครับทำงานได้อย่างต่อเนื่องการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. If we
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงร้องโปร่งใสกังวานนะครับ การทำงานของเจ้าตัวลำโพง center กับลำโพง midrange นะครับทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของเสียงดนตรีนะครับ ได้อยู่บน dashboard นะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MAZDA CX30 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับ เหมือนรถ MAZDA CX30 คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ รวมทั้งเรามีนะครับพวก product อุปกรณ์สินค้าต่างๆนะครับ เรามีการจัดนะครับให้ match กับ system ในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ MAZDA CX30 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ